สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Financial สบายๆ กับผม Patpukkakorn Surarat ครับ ติดตามรายการของเราต่อไปนะครับ คุณผู้ชมจะได้ทราบและเข้าใจถึงเรื่องของการวางแผนทางการเงิน รวมถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีอยู่มากมายในท้องตลาดการเงินในปัจจุบันนี้ แบบง่ายๆ สบายๆครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องมาวางแผนการเงินกัน บางคนบอกว่าแค่จะกินจะใช้ไปเดือนๆก็หมดแล้ว แล้วจะเหลือที่ไหนมาวางแผนการเงิน บางคนก็บอกว่าตอนนี้ก็มีเงินอยู่เยอะแล้ว การวางแผนทางการเงินไม่มีความจำเป็น เออ แล้วการวางแผนทางการเงินเนี่ยมันสำคัญจริงๆหรือเปล่า เราลองมาดูกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าทำไมต้องวางแผนการเงิน เป็นความจริงที่ว่าตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน อายุขัยของคนเรายืนยาวเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด เหตุผลหนึ่งก็เพราะวิทยาการทางการแพทย์ที่เจริญก้าวหน้า และมีประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีขึ้น แต่นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายในวัยเกษียณของเราให้มากขึ้น และเตรียมค่าใช้จ่ายสำหรับค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้นเช่นกัน ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับ ตลอดช่วงชีวิตของเราทุกคน มีโอกาสที่จะเผชิญกับความไม่แน่นอนและความเสี่ยงได้ตลอดเวลา จริงไหมครับ และเกือบทุกครั้งที่มันเกิดขึ้น ก็มักจะมีเรื่องที่จะมาเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายและการเงินของเราเสมอ โครงสร้างทางสังคมและโครงสร้างของครอบครัวของคนไทย เปลี่ยนไปจากเดิมครับ ในอดีตเมื่อลูกหลานแต่งงานมีครอบครัวของตัวเอง ก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิม อยู่ในบริเวณเดียวกัน ที่เรียกว่า ครอบครัวขยาย คุณพ่อคุณแม่และผู้อาวุโสก็จะได้รับการดูแลเลี้ยงดูจากลูกหลานเป็นอย่างดี แต่ในปัจจุบันโครงสร้างของสังคมไทยได้เปลี่ยนไปเป็นครอบครัวเดี่ยวกันมากขึ้น และด้วยสภาพเศรษฐกิจเช่นนี้เองครับ ทำให้ผู้อาวุโส ซึ่งก็จะเป็นเราในอนาคตนั่นเอง ต้องเตรียมความพร้อมในการดูแลตัวเองให้ดี ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ก็เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ธนบัตรใบละ สิบ บาท สามารถใช้ซื้อข้าวผัดได้หนึ่งจาน สำหรับผมแล้ว กำลังอิ่มสบายท้องครับ แต่ในวันนี้ ธนบัตรใบเดียวกัน ไม่สามารถใช้ซื้อข้าวผัดได้ แม้แต่เพียงครึ่งจาน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ค่าครองชีพสูงเกิน สาม เท่า แล้วอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าล่ะครับ จะเป็นยังไง สวัสดิการของรัฐที่จัดสรรจากภาษีเงินได้ โดยเฉพาะสวัสดิการสำหรับการดูแลผู้สูงอายุ ผมขอใช้คำว่า ยังห่างไกลจากคำว่าเพียงพอจริงๆครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ ปี จะได้รับเงินจากรัฐเดือนละ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาท แล้วแต่ว่าอาวุโสมากหรืออาวุโสน้อยครับ ในอนาคตซึ่งอีกไม่กี่ปี จำนวนประชากรที่เป็นผู้สูงอายุจะมากกว่าจำนวนคนวัยทำงานที่มีหน้าที่จ่ายภาษีกันเยอะมาก นั่นหมายความว่าภาษีที่รัฐจะนำมาจัดสรรเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุก็จะน้อยลงหรือยากขึ้นนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินทุกวันนี้มีความหลากหลายและมีความซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของโครงสร้าง เงื่อนไข ผลตอบแทน ความเสี่ยง และอีกหลายๆอย่าง การที่จะตัดสินใจลงทุนจึงต้องมีการวางแผนในการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้อย่างรอบคอบ เพื่อให้ตอบสนองเป้าหมายทางการเงินของเราอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ การวางแผนการเงินที่ดีจะทำให้เราเตรียมความพร้อม โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายสำหรับการเกษียณอายุได้เร็วขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงเราจะได้คุณภาพชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ในวัยเกษียณที่ดีด้วยเช่นกัน เรามาดูกันให้ชัดเจนในเรื่องของความไม่แน่นอนกันสักหน่อยนะครับ คนเราจะมีสิ่งสำคัญสองสิ่งที่มันจะมาเกี่ยวพันกับเราตลอดทุกช่วงชีวิต นั่นก็คือรายได้และค่าใช้จ่าย รายได้ของคนส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้นตามอายุ และจะน้อยลงหลังจากอายุ ยี่สิบ ปี หรือเมื่อถึงวัยเกษียณ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะมากขึ้นตามอายุเช่นกัน ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มมากขึ้นหลังจากอายุ ยี่สิบ กว่าๆ นั่นเพราะเรามีภาระและสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินทรัพย์ เช่น รถยนต์ บ้าน เมื่อมีครอบครัวก็จะมีภาระความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของครอบครัวเพิ่มเข้ามา และจะมาลดลงหลังจากการเกษียณ ในช่วงที่เรามีรายได้ส่วนที่เกินค่าใช้จ่าย เราก็จะนำเงินส่วนนี้มาเป็นเงินเก็บ เงินออม หรือว่าเงินลงทุน เพื่อนำมาใช้ในวัยเกษียณ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ แต่ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วย อุบัติเหตุ คงจะไม่มีใครมั่นใจได้ว่าตลอดชีวิตนี้สิ่งเหล่านี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นกับชีวิตเลย และเกือบทุกครั้งที่มันเกิดขึ้น ก็มักจะเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นตามมาเสมอ และก็จะทำให้กราฟค่าใช้จ่ายของเราสูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เงินเก็บเงินออมน้อยลง และมารองรับค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นในวัยเกษียณ บางครั้งโชคชะตาอาจไม่เข้าข้าง ความไม่แน่นอนก็อาจจะมากระทบกับกราฟรายได้ของเราได้เหมือนกัน คุณผู้ชมคงเคยได้ยินหรือเคยเห็นคนอื่นหรือคนใกล้ตัว ที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง หรือได้รับอุบัติเหตุที่ทำให้ไม่สามารถประกอบอาชีพต่อได้ ซึ่งก็หมายความถึงรายได้ที่ลดลง และก็ส่งผลให้เงินเก็บเงินออมน้อยลง แต่รายจ่ายในวัยเกษียณนะสิครับ น่ากลัวจริงๆ แต่ก็มีสิ่งที่เราทุกคนไม่ต้องการให้เกิด ซึ่งมันทำให้กราฟรายได้หยุดลงตลอดกาล ในทางพุทธศาสนามีคำกล่าวที่ว่า เมื่อเราจากไป เราจะไม่สามารถนำอะไรติดตัวไปได้เลย แต่ในทางเศรษฐศาสตร์และการเงินนั้น การที่มีคนจากไปหนึ่งคน สิ่งที่คนคนนั้นนำติดตัวเข้าไปด้วยก็คือ รายได้ที่เขาสามารถจะทำได้ต่อไปในอนาคต ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เห็นด้วยกับผมไหมครับ ซึ่งก็หมายถึงครอบครัวต้องมารับภาระค่าใช้จ่ายที่ยังเกิดขึ้นอยู่แทน คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า ความไม่แน่นอนมันอาจจะมาทำให้ระบบการเงิน รายได้ ค่าใช้จ่ายของเรายุ่งเหยิงได้ขนาดไหน การจัดการเรื่องความไม่แน่นอน จึงเป็นสิ่งแรกๆที่นักวางแผนทางการเงินทุกคนให้ความสำคัญ การวางแผนการปกป้องความเสี่ยง หรือ risk protection จึงมีความสำคัญในการรักษาความสวยงามของกราฟรายได้และรายจ่าย ทำให้เรามีเงินออมเพื่อนำมาใช้ในวัยเกษียณได้ตามเป้าหมาย แต่ถ้าเรามีการวางแผนการเงินที่ดีอย่างเป็นระบบ ก็อาจส่งผลให้กราฟรายได้ของเราเปลี่ยนไป มากกว่าค่าใช้จ่ายและเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งนั่นก็คือการมีอิสรภาพทางการเงินนั่นเองครับ สิ่งที่ทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นไปตามกาลเวลา นั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าตัวกินเงิน หรือคุณผู้ชมอาจจะรู้จักมันในชื่อเงินเฟ้อนั่นเองครับ หลายท่านเคยถามผมว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนไหนได้เกิดเงินเฟ้อขึ้นแล้ว ถ้าจะดูแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าราคาข้าวของเครื่องใช้แพงขึ้นกว่าที่ผ่านมา หรือจะซื้อของชิ้นเดียวกัน แต่ต้องใช้เงินมากขึ้นกว่าแต่ก่อน นั่นแหละครับ เงินเฟ้อได้เกิดขึ้นแล้ว ในวันนี้ธนบัตรใบละห้าสิบบาท สามารถใช้ซื้อข้าวราดแกงหนึ่งจาน อิ่มกำลังดี แต่ธนบัตรฉบับเดียวกันนี้ ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า อาจซื้อข้าวร้านเดิมได้ไม่ถึงครึ่งจานก็ได้ครับ เมื่อค่าครองชีพสูงขึ้น สวัสดิการของรัฐที่ไม่เพียงพอ โครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนไป ทำให้เราที่จะกลายเป็นผู้อาวุโสในอนาคต ก็ต้องเตรียมวางแผนสำหรับชีวิตในวัยพักผ่อนกันให้ดีนะครับ เราลองมาดูกันสักหน่อยครับ ว่าทำไมเราจะต้องสนใจมัน ในการวางแผนเกษียณนั้น เราจะมาคิดกันว่า เราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ และจะใช้ชีวิตหลังเกษียณไปอีกกี่ปี ในตัวอย่างนี้ผมขอยกตัวอย่างที่อายุ สี่สิบห้า ปี จะเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี และจะอยู่หลังจากเกษียณไปจนถึงอายุ แปดสิบ ปี นี่หมายถึงเรามีเวลาเก็บเงิน สิบห้า ปี เพื่อที่จะใช้ ยี่สิบ ปี ตอนนี้ลองหลับตานึกดูนะครับ ว่าเราอยากจะมีเงินที่โอนเข้าบัญชีของเราทุกเดือน เดือนละเท่าไหร่ ไม่ต้องสนใจนะครับ ว่ามันจะโอนมาจากไหน ถึงจะทำให้เราใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างสุขสบาย บางท่านอาจจะยังนึกไม่ออก เอาเป็นว่าถ้าวันนี้เราเกษียณเลย ไม่ทำงานแล้ว เราอยากมีเงินเดือนละเท่าไหร่ หลายท่านบอกว่าสักเดือนละ หนึ่งแสน บาทกำลังดี แต่คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวกินเงินหรือเงินเฟ้อมันยังอยู่บนโลกใบนี้ตลอดเวลา เงิน หนึ่งแสน บาทในอีก สิบห้า ปีข้างหน้า ไม่อาจให้คุณภาพชีวิตเท่ากับ หนึ่งแสน บาทในวันนี้ การที่จะมีคุณภาพชีวิตให้เหมือน หนึ่งแสน บาท ในอีก สิบห้า ปี วันนั้นเราต้องมีเงินเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท และในตอนที่อายุ แปดสิบ ต้องมีเงินเดือนละ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาท สามช่วงเวลา คุณภาพชีวิตเหมือนกัน แต่ต้องใช้เงินต่างกัน นั่นเพราะโลกใบนี้ยังมี inflation หรือเงินเฟ้อนั่นเองครับ ในตัวอย่างนี้ผมสมมุติว่าอัตราเงินเฟ้อเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกปีครับ มาลองกันดูอีกครับว่าตั้งแต่อายุ หกสิบ ถึง แปดสิบ เราต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ผมได้คำนวณมาให้แล้วครับ ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท มันมากมายเหมือนไม่น่าเชื่อ แต่มันก็เป็นความจริงครับ หลายท่านเห็นแล้วก็ถอดใจ ขอลดคุณภาพชีวิตลงครึ่งหนึ่ง จาก หนึ่งแสน เป็น ห้าหมื่น ได้ไหม ได้ครับ ผมจะคำนวณให้ดู เงินทั้งหมดที่จะต้องใช้ในช่วงเกษียณก็คือ ยี่สิบห้าล้านหกแสนสามหมื่นแปดพันสี่ บาท บางท่านบอกพอไหว บางท่านก็ยังถอดใจอยู่ดี คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราเริ่มวางแผนการเงินของเราให้เร็วที่สุด ใช้เงินลงทุนที่มากพอ ผลตอบแทนที่มากพอ ความเสี่ยงที่รับได้ ทำตามแผนอย่างมีวินัย ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า ล้าน หรือ ห้าสิบ ล้าน ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินทุกวันนี้มีความหลากหลายและซับซ้อนมากกว่าในอดีตเยอะมากครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เราอาจจะรู้จักเพียงบัญชีเงินฝาก พันธบัตร และอีกไม่กี่อย่าง แต่ในปัจจุบันนี้มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินเกิดขึ้นมามากมาย มีความแตกต่างกันในโครงสร้าง เงื่อนไข ผลตอบแทน ความเสี่ยง ระยะเวลา และอีกหลายๆอย่าง ซึ่งทำให้เราต้องมีการวางแผนในการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้อย่างรอบคอบ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่เราต้องการ ภายใต้ความเสี่ยงที่เรารับได้นี่แหละครับ สาเหตุที่ทำไมเราจึงต้องวางแผนการเงิน มาสรุปกันอีกครั้งนะครับ อายุขัยของคนเรายืนยาวขึ้น ค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้น ทำให้ต้องใช้เงินเยอะและนานขึ้น ความไม่แน่นอนและความเสี่ยงสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดช่วงชีวิต และมักจะมากระทบกับรายได้และค่าใช้จ่ายของเราทั้งสิ้น โครงสร้างทางสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้ผู้สูงอายุต้องวางแผนในการดูแลตัวเองมากขึ้น ค่าครองชีพในอนาคตสูงกว่าทุกวันนี้มากแน่นอน สวัสดิการของรัฐไม่เพียงพอ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินมีความหลากหลายและซับซ้อนขึ้นมาก การวางแผนการเงินที่ดีทำให้เราเกษียณได้เร็วและมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าการวางแผนทางการเงินมีความจำเป็นแค่ไหน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เริ่มวางแผนทางการเงินแล้ว หรือยังครับ
คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับว่าการวางแผนทางการเงินนั้นมีความจำเป็นและสำคัญขนาดไหน เรื่องของการเงินถ้าเราไม่จริงจังกับมันในวันนี้ วันต่อไปมันก็อาจจะมาจริงจังกับชีวิตของเราแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ เริ่มลงมือทำกันตั้งแต่วันนี้ครับ เรื่องของการวางแผนทางการเงินสามารถเข้าใจได้ง่ายๆสบายๆครับ คุยไปคุยมาก็รู้สึกเริ่มจะหิวแล้วนะครับ แต่โชคดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่เมืองทองธานี ที่นี่ผมจัดได้ว่าเป็นสวรรค์แห่งหนึ่งของนักตระเวนชิมทีเดียวครับ เพราะว่ามีร้านอาหารทั้งดั้งเดิมและเปิดใหม่เยอะแยะมากมายหลายร้านทีเดียวครับ เราลองมาตระเวนกันดูดีกว่าครับว่ามีร้านอาหารร้านไหนน่ากินบ้าง พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ